ถึงแล้วนะคะ
อ่าอ่าอ่า
โอ้โห ดู
ที่พักเรานะทุกคนติดริมแม่น้ำโขงเลยครับ โอ้โหดีมาก ขอพักผ่อนกันก่อนนะครับ ขอพักผ่อนกันก่อนนะไม่ไหวแล้ว
ตีมือ
เอ
ตีมือ อืมทางนี้ด้วย
เอ เออ
เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันนะคะ คุณชาย
อืมวิวดีมาก
อืมพักห้องนี้ ว้าว เปิดมาก็เป็นห้องน้ำก่อน อืม บัวฝักบัวนะคะ อืม ห้องแอร์ คีย์การ์ด อืม มาตรฐาน เห็นไหม มีทีวีด้วย เปิดเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อืม นอนนับดาว น่ารัก นี่ค่ะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวจะ ลงไปซื้อข้าวซื้อของกันก่อน นี่ออกมาก็เจอแม่น้ำโขง เมื่อกี้แล้วก็ขับผ่านมาตลอดเลยทุกคน เหนื่อยมาก แล้วก็เย็นๆกว่านี้หน่อยก็ค่อยลงไปเดินกัน เพราะว่า ตอนนี้ก็คือ ร้อนมาก
ร้อนมาก
ไป
ไป
นี่นะคะที่พักเรานะคะ อยู่ชั้นสองค่ะ ข้างล่างเป็นที่ทานข้าว โอ้ยแม่น้ำโขง นี่ห้องนี้ที่คุณชายเข้าไปนะคะ หนึ่งใบเทามีทอน ถ้าเกิดว่าห้องติดตรงนั้นก็จะ อ่า รู้สึกจะพัน พันกว่าบาทนะคะ อันนี้ก็คือ แปดเก้าร้อยแถวๆนั้นก็ร้อยเก้าสิบ ทุกคน นอนนับดาวริมโขงนะคะ Oh my gosh คุณชายบอกมือหน่อย เดี๋ยวเราไปหาซื้อของใช้ก่อนนะคะ นี่ เรามา เชียงคานกันหลายรอบแล้วทุกคน แล้วก็เห็นโรงแรมนี้หลายรอบแล้ว แต่เราไม่เคยพาเขาก็พังตรงนั้นตรงนี้ก็ อะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าก็ นี่แหละ ได้มาแล้วนี่ไง นอนนับดาว ริมโขง เฮ้ย เมื่อกี้เราเห็นร้านขายของ กระจุกกระจิกแถวนี้ พี่หายอยู่นู่น ร้านขายของใช้ ตอนเย็นก็จะมีคนเต็มเลยนะตรงนี้ เจอแล้วแล้วมาช้อปปิ้งได้แล้ว
ได้ร้านขายของ
มาช้อปปิ้ง แล้วเราก็จะนอน เราไม่ล่องเรือหรอกพี่ไฮาย เราล่องมาพอแล้ว <laughs> เราล่องมาพอแล้ว เราเดินออกกำลังกายแล้วหาของกินก็พอแล้ว นี่ ไปค่ะ เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน
นี่คุณชายทำอะไรดีมาก
พอแล้วมั้ง
มีน้ำส้ม แฟงข้าวปัง อะไรนะ อ๋อว่าไงนะรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างเมื่อคืนฝนตกรู้สึกไงบ้าง เออ ค่ะเขาก็จะทำอาหารให้เรานะคะ
กาแฟหรือโอวัลติน
กาแฟ กาแฟ นี่ค่ะเช้านี้รับประทานอาหารเช้ากันนะคะ มาแล้วคุณชายคุณชายมีอะไรให้เขากินเยอะแยะเลยอ่ะ
ของกินเพียบ
โอ้โหมีไข่กระทะ ข้าวต้ม
อืม
มีขนมปังกาแฟโอ้โหคุณชาย
อืม
ขอบคุณนะคะดีมากเลยจะได้ออกเดินทางกันต่อเลยเนาะ
อืมใช่ครับใช่
คุณชายชอบมากเลยดูสิ อาหารแต่ละอย่างน่ากินมาก นี่ มีไข่กระทะด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็มีข้าวต้มหมู อืม แล้วก็มีขนมปังกาแฟ
อืม
ทานวิวนี้วิวนี้จ้า โอ้ยคุณชายเป็นไงดีไหม
อืมอืมดีครับ
อืม
มอง
กินเยอะๆนะคุณต้องขับรถอีกไกล
มองวิวแม่น้ำโขงฝั่งลาว
อืมไส้กรอกไปสองอันต้องใช้พลังงาน
อืม
ไปกินข้าวกันก่อนนะคะ เนื้อหวานไหมคะฮะคุณเนื้อหวานไหมคะ ฮะคุณเนื้อหวานไหมคะ ฮะ ฮะ
พ่วงพ่วง
กินอร่อยไหมคะคุณกินอร่อยไหมคะฮะ ว่าไงคะ ว่าไงคะ คุณชายคะอันนี้เราคือมีแขกรับเชิญด้วยใช่ไหมคะ
อืม
คุณชายมีเสน่ห์ต่อสปีชีส์อื่นนะคะ หื
ฟังดูแปลกๆนะครับ
ไหน ดูพระเอกเราสิทำอะไรอยู่พระเอก
อืม
หืมพระเอกทำอะไรอยู่คะ
กำลังต่อบลูทูธไมค์อยู่ครับ
ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ ว้าย
<laughs> กำลังต่อบลูทูธไมค์อยู่ครับ
น้องจุมากนะคะคันนี้ สุดยอด
อืม
อือหือ สวยสวยสวย
โอเคเรียบร้อย
เราเดินทางกันมากี่กิโลเมื่อวานคุณชาย
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอา <laughs> คุณนี่ขับไม่ได้ดู หลักกิโลหลักอะไรเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดูหลักกิโลเลยครับ
ดูแค่กี่นาทีถึงใช่ไหม
ใช่ครับ
อื้อหือ
จะไปอะไรมากก็มาแถวนี้ออกจะบ่อย
นี่นะคะ จบแล้วค่ะสำหรับทริปเที่ยวเชียงคาน โอ้โห เดินทางกันหฤโหดสมบุกสมบันมาก <laughs> คุณชายพาไปทางที่แบบ ไม่เคยไป
เปิดเส้นทางใหม่ๆอย่างว่าเนาะเชียงคานมาเป็นครั้งที่สามแล้วเราก็ต้องลองอะไรใหม่
ใหม่เกิน ทุกคนใหม่เกิน ใหม่แบบ เอ๊ะ ถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
<laughs> เอาละค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ แล้วคลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ